เปิดบ้านแม่ไอ่นายกับพ่อไอ่นายผัดหมี่เจ้าดังโคราช เป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย เริ่มที่ห้องโถงนะคะ จะฟรีไฟซ่อนฝ้าและโคมไฟระย้าพร้อมกับโถงกว้างถึง4เมตร50เลย ถัดมานะคะเป็นโซนห้องนอนทำโถงทางเดินไว้ให้แยกสัดส่วนให้อย่างชัดเจนเลยค่ะ เปิดประตูเข้ามานะคะ จะเจอกับห้องนอนกว้างถึง3เมตร50ลงเตียง6ฟุตได้สบายๆ และยังตกแต่งด้วยกระจกเขียวตัดแสงบานใหญ่นะคะทำให้บ้านดูโปร่งโล่งสบายค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์ของเรานะคะ ห้อง Master Bedroom จะติดตั้งฝ้าซ่อนไฟไว้ให้ค่ะ และยังปูพื้นด้วยพื้น SPC นะคะ ตัวนี้ถือว่าแข็งแรงทนทานมากๆ และยังมาพร้อมกับโซน Walk-in Closet นะคะ ที่ตรงนี้นะคะสาวๆ หลายๆ คนถือว่าชอบมากๆเลย แถมยังมีห้องน้ำในตัวนะคะ ที่ใช้สุขภัณฑ์ของ American Standard ให้ด้วยค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญเลยนะคะ ภายในห้องน้ำมีการแบ่งแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้ด้วยค่ะ และยังปูพื้นกระเบื้องนะคะจรดฝ้าเพดานให้ด้วยเลย ถือว่าคุ้มมากๆ เข้ามาที่โซนห้องครัวนะคะ ทางโครงการจะ built-in เคาน์เตอร์และซิงค์ล้างจานมาให้ด้วยค่ะ แถมยังเดินปลั๊กไฟนะคะ ไว้รองรับเครื่องใช้ไฟฟ้าให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ และเคาน์เตอร์ครัวนะคะ สามารถใส่ของได้แบบจุกๆไปเลยค่ะ และอีกหนึ่งโซนที่ขาดไม่ได้นะคะ คือโซนซักล้างค่ะ ทางโครงการนะคะ เดินปลั๊กไฟและท่อน้ำไว้ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยค่ะ สามารถวางเครื่องซักผ้าต่อปลั๊กเสียบได้เลย สะดวกสบายสุดๆ ใครที่กำลังมองหาบ้านและยังไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะ หรือทำอาชีพอิสระขายของเหมือนครอบครัวแม่ไอ่นายกับพ่อไอ่นาย โทรมาสอบถามบ้านสราญรมย์ได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ทุกเรื่องบ้านไว้ใจสราญรมย์ได้เลย